ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับผม
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ท่านทำในวันนี้เป็นอาหารที่ทำได้จริงๆไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากนะแต่ต้องใส่ใจ
ครับผม ครับผม
ไอ้ความใส่ใจมันอยู่ที่น้ำซอสนะฮะแล้วมันอยู่ที่ตัวทำตัวอาหารด้วย แต่มันมีเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆบางอย่าง ซึ่งเจ้าของเขาจะมาบอกเองเลยว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ
อาหารที่ว่านี้ชื่อว่าหมูซ่อนเล็บ
โอ้โห
มาเราเคยเจอแต่เสือใช่ไหม ตอนแรกก็จะทำเสือซ่อนเล็บ
แล้วยังไงฮะ
มันจะติดคุกเอา
ก็ไม่ได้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 
เพราะว่าไปเอาเสือมามันจะติดคุก
อันตรายอันตราย
แล้วหมูมันก็พอไหวก็เลยทำเป็นหมูซ่อนเล็บ
ไหวไหว
ร้านชื่อร้านโอยัวเรามาดูว่าเป็นยังไงกัน
โอ้ยะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณทสานุชไทยกุลจากร้านโอยั๊วะhomemade ครับ
พี่กุ้งสวัสดีครับคุณกุ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอยั๊วะhomemade อยู่ที่ไหนกุ้ง
อยู่ตรงข้ามมอเกษตรค่ะมหาลัยเกษตรบางเขน
ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมร้านใหญ่โตมโหฬารเห็นแล้ว
3 ไร่ค่ะ
3 ไร่
3 ไร่
3ไร่ร้านใหญ่จริงๆฮะร้านใหญ่จริงๆแล้วก็ร้านซึ่งตอนนี้
ค่ะ
มันชื่อร้านโอยั๊วะhomemade เลยตั้งแต่ต้นป่ะ
ไม่ค่ะ ตอนแรกเราชื่อโอยัวการ์เด้นแอนด์รีสอร์
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็น โอยัวแบ่ง ส่วนหนึ่งเป็นโอยัวหมูกระทะ เพราะว่าในช่วงที่ตอนนั้นมันจะมีข่าว แอลกอฮอล์300 เมตร ร้านก็ลูกค้าลดลงมาก
ใช่
เราก็เลยปรับเป็นหมูกระทะ
ใช่ ใช่
ปรากฏว่าจากนั้นเราก็ปรับอีกครั้งหนึ่งมาเป็นโอยัว homemade
ใช่
ค่ะ
สู้จริงๆนะฮะสู้
ค่ะ
ปรับสภาพ
แบบสู้สุดๆท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็สู้ด้วยใจรักด้วยรักในการทำอาหาร
ค่ะ
คือว่าบังเอิญร้านเขาเนี่ยไปอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเกษตร
ใช่
ครับ
เขาก็ไม่อยากจะขายแอลกอฮอล์กฎหมายก็เป็นกฎหมาย
ค่ะ
ก็พูดตรงๆก็เฮ้ยงั้นท่านต้องสู้ไม่ใช่อยู่ดีที่จะเลิกร้านไม่เลิกครับมาทำเป็นโอยั๊วะ homemade ซึ่งอาหารก็อร่อยถูกปากของคนเป็นจำนวนมาก
ใช่ค่ะ
ประกอบกับร้านตั้ง3ไร่
โหร้านน่านั่ง
มันน่านั่ง ร้านน่านั่งจริง
สวยด้วย
ถ้าใครไปตรงนั้นนะจะบอกเลยว่าเฮ้ยแวะเข้าไปเหอะมันมีความสุขมันจะเป็น
ครับ
ครับ
อย่างนั้นจริงๆทุกคนจะพูดงั้นจริงแวะเข้าไปเหอะมันมีความสุขนั่งสบายๆและเมนูที่จะมาสอนวันนี้ก็เป็นเมนูที่กินแล้วมีความสุขด้วย
ครับ
เขาเรียกกันว่าหมูซ่อนเล็บ
ใช่ค่ะหมู
มันจะซ่อนไว้
ครับ
ซ่อนเล็บ
ยังไงซ่อนตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันเลย
อยาก
ได้
ถ้าพร้อมแล้วดูครับหมูซ่อนเล็บครับเนี่ยร้านที่บอกว่าน่านั่งดูดินี่ฮะ
ดูครับ
นี่นะฮะนี่คือโอยั๊วะ homemade นี่ดูข้างในดิ คือพูดตรงๆกุ้งเขาสามีเขาเป็น interior ด้วยไงเขาทำแต่งร้านซะ
สวยจังเลย
เดือดสุดสวยเลยดูดิสวยจริงๆนะฮะแล้วก็น่านั่งต้นไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะค่ะ ค่ะ
ต้นไม้เยอะกับพื้นที่ตั้ง3ไร่อะแล้วก็อยู่กันสบายๆ happy เฮฮานะฮะนี่
ค่ะ
นะครับเริ่มต้นทำจากเอามายองเนส
อันนี้เป็นน้ำซอสค่ะ มายองเนสค่ะแล้วก็มีส่วนผสมที่มีมัสตาร์ด
ครับ ครับใส่มายองเนสเท่าไหร่มัสตาร์ดเท่าไหร่
แล้วก็มี มายองเนส1ถ้วยค่ะมัสตาร์ด1ช้อน
ค่ะ
1 ช้อนชาค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสูตรของร้านผสมไปด้วย
1ช้อน แล้วก็ เราน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไปเลยผสมไปด้วยช้อนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็จะได้ออกมาเป็นน้ำแล้วคราวนี้
อันนี้เป็นส่วนผสมของหมูซ่อนเล็บนะคะ
ครับ
ก็เราก็จะปั่นรากผักชี
กับ
กับกระเทียมไทย
กระเทียมไทยทั้งเปลือกนี่เลยท่านผู้ชมปั่นให้ละเอียดเลย
ให้ละเอียดก่อนใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะครับ สัดส่วนเท่าๆกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ประมาณ1กำมือ
ครับ
แล้วก็เอาผสมกับกุ้ง6 ตัว
นี่ กุ้ง6 ตัว
6 ตัวสำหรับหมู1โล
สำหรับหมู1กิโลมันจะช่วยให้หมูเกาะขึ้นไงท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ หมูเหนียวขึ้นค่ะ
เนี่ยดูดิแล้วก็เอาหมู
หมูไปนวดกับกุ้งแล้วก็2อย่างที่เรา ปั่นไว้นะคะ
ใช่ ครับ
จากนั้น
กับเครื่องเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ค่ะนวดจนมันนุ่มมันเนียนเข้ากัน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเพื่อปรุงรสใส่เกลือนิดนึง
ครับผม ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ตามด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยลงด้วยพริกไทยป่น
นี่ก็กลายเป็นสามกษัตริย์เรียบร้อยไปเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามเซียนนะฮะก็มีคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
คลุกไปเรื่อยๆ จนเข้ากันดีนะฮะจนเข้ากันดีนี่
ค่ะ แล้วเราก็ปั้นแช่ตู้เย็นไว้นะคะให้มันเป็นทรงจากนั้นก็
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะเอาไปอ๋อเลยฮะแล้วก็ถึงจะเอามาใส่กับ
ค่ะ ใช่ค่ะพอจะขายก็เอามาทอดคลุกกับขนมปัง
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วก็เวลาทอดต้องใช้ไฟอ่อนนะคะค่อยๆรุมไฟไปเรื่อยๆ
ครับครับ อ๋อ
แล้วก็ มันก็จะออกสีเหลืองสวยเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงข้างนอกมันจะไหม้ข้างในจะไม่สุก
แล้วเวลาจะทานจริงๆก็
นะคะ ตอนทานก็เอาน้ำจิ้มที่เตรียมไว้นะคะ
ที่เราทำไว้นี่แหละ
ราดตรงท็อปของมันแล้วก็ทานคู่กับกระเทียมพริกมะนาวหั่นเต๋า
เอ้ยตายแล้วน่ารัก อ๋อนี่เป็นของกินเล่นน่ะนะ
ใช่ค่ะของกินเล่นก็ได้กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้
หมู ซ่อนเล็บครับ ก็ตลกดีนะฮะ
เอาจริงๆป่ะครับ
เอาจริง
เมนูเนี้ยพี่อ้อก็เคยกิน
ใช่
จริงป่ะ
หนูก็เคยกินหนูเคยกินมาแล้ว
เอาเหรอ
หนูไป
สมัยก่อนนั้น
บ่อยๆครับเมื่อก่อนฮะ
อ๋อเหรอ
สมัย
อ๋
สมัยก่อน
ก่อนเราไป
อ
บ่อยๆกันที่นี่
ตอนที่เราไปทัศนศึกษาแถวมอเกษตร
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เป็นเด็กนะ เป็นเด็กไปทัศนศึกษาต่อมากฎหมายเขาเข้มข้นขึ้น
เด็กๆก็ไม่ไปแล้ว
เด็กๆเลยหายเลิกทัศนศึกษาไปเลยนะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารไปแล้วกลายเป็น
ใช่
ค่ะ
โอยั๊วะhomemade นะการปรับตัวสำคัญที่สุดเลย
ใช่
แล้วมันโชคดีกับเขาด้วยนะเพราะผมเรียกว่าโชคดีเพราะอะไรวะมันมีช่วงไอ้โควิด
มากเลยค่ะ
-19 เกิดขึ้นมาตรงนั้นมันทำให้มีเวลาว่างสำหรับการปรับตัวเต็มๆเลย
ครับ
จริงค่ะ
นะมันบางคนเนี่ยบางคนบอกว่ามันเป็นวิกฤตนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
แต่บางคนมันใช้วิกฤตตรงนั้นเป็นโอกาสไง
ใช่
ฮะ
ในวิกฤตก็จะมีโอกาส
ใช่คือแทนที่จะปล่อยให้ร้านมันอยู่อย่างนั้นล้างไปเลยเดือน2เดือนไม่ใช่เขาปรับร้าน
ค่ะ
ปรับตัวเอง
ทำความสะอาด
ปรับปรุง
ปรับเมนูปรับทุกอย่างเลย
ซ้อมเมนูใหม่ครับ
มันเลยออกมาเป็นโอยั๊วะhomemade แบบนี้ใ
ครับ
ค่ะ
ช่อันนี้ตอนที่คุณไปทัศนศึกษามาแล้วคุณเคยกินมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือรสชาติดีครับบอกเลยว่ารสชาติดี
นะฮะ
ดีถึงดีมาก
เหรอ
ครับผม
รสชาติดีผมขอถามหน่อยแล้วบรรยากาศตอนที่ไปเป็นไงบ้างฮะ
โอ้บรรยากาศดีดี
ครับ
ว่าบางทีเราไปทานอย่างเงี้ยไม่ต้องทานเองครับ
มีใครอ่ะ
มีคนมาป้อนให้
โอ้โห
พนักงาน
โอ้โห
มีคนมาเสิร์ฟฮะ
ครับเดี๋ยวนี้ก็มือใครมือมันนะครับนะใช่ไหม
ครับผม
ห้าม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
นั่งใกล้กันด้วย
เดี๋ยวนี้ก็มือใครมือมันเอาเฮ้ยคนเราต้องปรับตัวตามโลกนะ
ใช่ใช่ ถูกฮะ
เราจะปล่อยให้โลกมาบีบคอเราหรือโลกมาทับถมตัวเราไม่ได้นะฮะ
ถูก
ใช่
ต้องถ้าจะมียี่ห้อนะถ้าตัวเราจะมียี่ห้อสักอันมียี่ห้ออะไรดีรู้ไหมฮะ
ยี่ห้ออะไรครับ
คนเหนือโลก
อ๋อ
เหยียบเลยเราเหยียบโลกใช่ไหมไม่ใช่ให้โลกมาเหยียบเรานะลองครับ
พี่กุ้งเจอนะพี่กุ้งนี่ก่อน
ไหนต้องทำไงต้องทำไง
อนุญาต
เชิญฮะ
ไหนทำไงทำไง
ทำไงพี่กุ้ง
เวลา
แน่
ไอ้กุ้งทำให้กุ้งทำให้
ทาน
มา
เวลาทานก็
ให้อาต่อยก่อน
ให้
ไม่
ให้อาต่อย
ท่านประธาน
ต่อยก่อนนะคะ
ยังไงกุ้งทำไง
ราด
นี่
ฉ่ำๆได้เลยอ่ะน้ำ
ซอส นี่ค่ะ
ไม่แล้วแต่ดิแล้วแต่เขาดิ
ไม่ต้องเอาให้พอดีพอดี
อันนี้คือมายองเนสที่ใส่กับซีน้ำจิ้มซีฟู้
โอเค ที่เมื่อกี้ที่เขา
ใช่ค่ะ
ดใช่ไหม
ทำไว้ไง
ใช่ค่ะ
มายองเนสมัสตาร์ดซีฟู้ด
ค่ะ
ของหนูไม่ต้องห่วงครับของหนูฉ่ำๆได้
แค่นี้เอง
อนุญาต
เลยพี่กุ้ง
เหรอ
ค่ะ
หนูชอบ
เดี๋ยวพออันนี้กันหนึ่งไม่ราดพี่
คุณกุ้งอยู่แถวนี้
<laughs> นี่ค่ะ
อยาก
ของ
ขออนุญาต
จะลอง
หนูฉ่ำๆได้เลยพี่
ค่ะ
แม่วัวเคยขาม้าเคยขี่
พอเหรอโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอนี่ผมต้อง
สมัยก่อนเนาะ
ใส่อย่างนี้ก่อน
คือเราเห็นรูปร่างข้างนอกอะเราจะเดาว่าเป็นหมูก้อนนะคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่ลองดูดีๆมันทำยากมากเลยเนี้ย เพราะว่าในการทอดต้องใช้ไฟเบาเดินเบาอยู่ตลอดไม่งั้นนี่เกล็ดขนมปังที่อยู่ด้านนอกไม่อร่อยและเหม็นเลย
ไฟเบาใช่ค่ะ น้ำมันที่ต้องใช้ก็ต้องใช้น้ำมันปาล์มนะคะต่อย
อืม
ใช้น้ำมันรำข้าวไม่ได้เพราะว่าถ้าน้ำมันรำข้าวเวลามันร้อนใส่ของทอดไปมันฟู่
อืม
ทำไมอาต่อยกินมีใส่กระเทียมใส่อะไรด้วย
เนี่ยค่ะต้องกินอย่างนี้
เขาต้องกินแบบนี้
อ้าวเหรอ
ถูกหลักต้องกินอย่างนี้ค่ะ
อ้าว
โถ่ไอ้บ้า
อ้าวอ้าว
มัน
เขาต้องกินแบบนี้
จะมีกลิ่นขึ้นมาของกระเทียมแล้วมีเปรี้ยวของมะนาว ได้ทุกรสเอาทุกอย่าง
สำห รับผมว่าเป็นอาหาร appetizer นะ
ค่ะ
อาหารทานเล่นอาหารเรียกน้ำย่อย
อะไรครับอาหารให้อภัย
เอาไปไหน
appetizer เนี่ยอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนนะให้มัน appetizer นะฮะให้มันรู้สึกอยากกินอาหารอย่างอื่นต่อไป
นะอ่ะบอกแล้วว่าอ่ะขอน้ำซอสเพิ่ม
พูดกันเสร็จหมดหรือยังอ่ะ
ไม่คุยกันนะคะ
เสร็จหมดแล้วครับ
สำหรับผมนะฮะ
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดครับสำหรับผมนะ ผมว่านี่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเลย
จริง
ผมไม่ได้พูดเล่นเลยนะท่านผู้ชมผมไม่เคยนึกว่าไอ้หมูก้อนอย่างนี้แค่นี้มันจะอะไรนักหนา เพราะผมเป็นคนที่กินไอ้หมูทอดกระเทียมพริกไทยอยู่แล้วไอ้หมูก้อนเนี่ยกินอยู่แล้ว
ครับ
ตอนแรกที่ก็มาบอกว่ามีสองอย่างใส่เข้าไปจำได้ไหมฮะเขาไม่มี
หมูกุ้ง
ไม่ใช่ครับเขาไม่มีพริกไทยใส่ลงไปเ
ค่ะ
ฮะ
ขาใส่รากผักชีแล้วก็ใส่
กระเทียม
กระเทียมไทย
กระเทียมแต่ว่าพริกไทยเขามาใส่ทีหลัง
ครับ ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม นี่มัน perfect จริงๆนะท่านผู้ชมไปทำได้เลยถ้าอยากจะทำกินมันอร่อยจริงๆแล้วทานคู่กับที่พูดเนี่ยนะฮะ ไอ้มะนาวนะฮะ
มะนาวหั่นเต๋ากระเทียมหั่นเต๋าแล้วก็พริกซอย
แล้วก็ ไม่ใช่มีนี่อีกฮะมี
กระเทียมฮะกระเทียมหั่นเต๋า
ใบเนี่ย
เนี่ย
ใบสะระแหน่
แล้วก็ใบสะระแหน่
ฮะ
แล้วก็มีพริกท่านผู้ชม มันอร่อยบ้าเลือดจริงๆคือรสมันไม่แรงเกินไป
แล้วไม่เลี่ยนด้วย
แล้วมันไม่อ่อนเกินไปมันไม่มีความเค็ม
ครับ
สำคัญจริงๆมันไม่มีแล้ว
ไม่มีความเค็ม
เราใส่เกลือนิดเดียวค่ะ
มายองเนสกลายเป็นมีความเปรี้ยวมีความเปรี้ยวกับความหอมอ่ะ ได้ลงตัวพอดีพอดีเลย
อันนี้ไปถึงสั่งอันนี้ก่อนเลยนะเพราะมันจะไม่นานถูกไหมพี่กุ้งมันไม่นาน
ค่ะ ทอดประมาณ5 นาที
ถ้าได้น้ำแดงสักแก้วหนึ่งนะ
อายะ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 
เนอะถ้าได้น้ำแดงสักแก้วหนึ่งอ่ะ
ผมไม่เคยคิดว่ามันจะอร่อยได้เลยจริงๆ
จริงอ่ะ คือ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับ
หนูบอก
ไม่เคยเลยไม่นึกเลยมันจะอร่อย
เลยนะหนูเนี่ยไปกินมาบ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่า เมื่อกี้เดินเข้ามาจ๊ะเฮ้ยมาแล้วเหรอ
มาสักที
มันเหมือนการรอคอยคุณผู้ชม
มาที นะ
อร่อยอยู่บอกเลยว่าอยากให้ถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูจะชิมน้ำ
อร่อยอร่อย
ใช่ใช่
ซอสเยอะๆเพราะน้ำซอสมันฉ่ำแล้วแบบมันชื่นใจนะครับคุณผู้ชม
ใช่เขาชอบ
ร้านโอยั๊วะhomemade วันนี้ต้องไปครับกับเมนู
หมูซ่อนเล็บ
หมูซ่อนเล็บรับจำนวนไว้นะครับนานแล้วที่อยากจะให้10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ยินดีด้วยพี่กุ้ง
ดีใจด้วยจริงๆมันเป็นอาหารที่เหนือความคาดหมายสำหรับผมผมไม่นึกผมเห็นวิธีการทำผมเห็นอะไรผมก็ว่ามันจะอะไรนักหนา
อะไรนักหนา
ใช่ใช่ใช่แต่มันอะไรนักหนาจริงๆลองไปทานดูแล้วจะรู้ว่าอะไรนักหนาจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสานุชขอขอบคุณร้านโอยุ homemade ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดความแตกต่างเนี่ยมันมีเห็นไหม ท่านไม่ต้องมี เมนูที่วิลิศมาหลามหัศจรรย์วุ่นวายมากมายก็ได้
ธรรมดาก็อร่อย
ถ้าท่านทำธรรมดาแล้วมันรู้จัก
อร่อย
รู้จักเขาจริงๆ
ที่จะทำมัน ก็อร่อยได้มันก็ลงตัวได้ และการปรับตัวสำคัญที่สุดตอนนี้ถามว่าเธอชื่ออะไรเธอชื่อ กุ้งเหยียบโลก เธอชื่อกุ้งเหยียบโลก
เหยียบโลก
ครับ
จะให้โลกมาเหยียบเราทำไมอ่ะ
ใช่
มันเรื่องอะไรอ่ะลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
วันนี้เราจะพาไปรู้จักประโยชน์ของหอมหัวใหญ่ มีวิตามินซีและมีสารคาซิทีนสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้เราแก่ช้าไงคุณ
นะฮะทำไมฮะ
มันขึ้นจมูกน้ำถึงตามาหมดแล้ว
ไก่สุวรรณครับ ไก่ทอดนะทั้งตัวด้วยนะแต่ถอดกระดูก
เนื้อไก่ด้านนอกคุณผู้ชมครับกรอบและข้างในเนี่ยชุ่มฉ่ำ
คนกินไก่เนี่ย
มันสวรรค์
ใช่
มันได้แทะตรงปีกตรงข้อเนี่ยมันสวรรค์
เลยนะ
พวกคดในข้องอในกระดูก
อุ้ย